ถ้าเฮามีคนอื่นยังเฮาสิตัดสินใจยากเนาะเฮาก็บ่ได้เคยมีไผเฮาเฮาก็ตกลงนำเพิ่นซะจริงนะบางเทื่อเพิ่นเปลี่ยนใจไปหาผู้ใหม่ก็มีเฮาก็
เออ
โอ
บ่ฮู้คือกัน้นะ
ก็อยู่อยู่ไกลกันอยู่เนาะ
เออ
เนาะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเฮาก็ยังบ่จักนำเพิ่นคือกันเนาะ
เลย
อ่าเพิ่นก็คือ
ก็พังไปก่อนเพิ่นกันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็คือสิเว้าความจริงนั่นแหละเนาะเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นก็บ่ตั๋วหรอกว่า
เพิ่นก็ต่างต่างไผก็ต่างมีอายุหมดแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เฮาว่ารับเพิ่นได้เพิ่นว่ารับเฮาได้ก็
เออก็
โอเคแล้วเนาะส่ำนี้นะ
<laughs> เฮาก็บ่ได้คุยกันหลายนะ
แม่น
อืม
คันคือเฮาก็ยังเป็นวัยรุ่นยังว่าเฮายังสิหาเลือกหั้นนะ
อืม แม่น
มาเบิ่งเฮาก็เฒ่าแล้วเฮาก็
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวเสิร์ชก็ได้มาลินอยู่ทางบ้านน้องเป็ดเนาะคือมาหาสาวแม่ฮ้างอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างเป็นโสดมาหลายปีเติบเลยเนาะตามได้ยินข่าว เพิ่นได้เว้าสู่ฟังหรือว่าได้ยินข่าวเขาเจ้าได้เว้าสู่ฟังหั้นนะแล้วก็มื้อนี้ทางบ่เสิร์ชก็มีโอกาสดีก็ได้แวะมาถามข่าวคราวมาทักทายสบายดีเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอฝากนำ เอฟ ซี หรือผู้ที่เขามาชมก็กดติดตามบ่เสิร์ชให้ได้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปฉะนั้นแหละเขาติดตามรับชมพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
ข่าวข่าวทั้งเฮาก็บ่ได้เคย อันมาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะ
หาเทื่อทำอิฐเนาะ
แม่นเทื่อทำอิฐ
ครั้งแรกก็แม่น
ได้ยินข่าวก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
อื
<laughs> ก็
ม
ได้ยินข่าวอยู่ก็มีแต่สาวไล่ถ่ายไปผู้เดียวเนาะ
โอ
ก็บ่ได้มีคนอื่นถ่ายนะ
้แม่นอยู่ช่วงอื่นช่วงนั้นก็ดำไร่ดำนาเนาะ
แม่นแม่น
ฝนตกฟ้าลม
ดำนาแล้วก็แล้วเวียกแล้วหยังแล้วก็คือที่แรกบ่ได้อยู่บ้านได้ออกมานอกที่ที่นะออกมาเมียนเครื่องเมียนหยัง
อ๋อ เจ้านั่นชื่อชื่อหยังก่อนเจ้านะแม่น
ถามถามอายุเพิ่นก่อนเนาะว่าอายุเท่าไหร่ก็
ชื่อสาวทาเนาะ
สามสามสิบเก้าแล้ว
โอ
สาวทาอายุ
โอ้
้
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าเนาะ
สามสิบเก้าปี
แม่น สามสิบเก้า
ยังเจียวอยู่ได้นี่
โอ้ยบ่ได้แจวแล้ว
ได้ลูกจักคนนะก่อนเจ้านะ
<laughs>
สอง
ได้ลูกสองคน
โอ้
สองแล้ว
เขาเฮียนเบิดเนาะ
สอง แม่นผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้ออกแล้ว ให้ออกปีนี้แหละ
เอ้า
ว่ามันบ่มีเงินเฮียนดอกแล้วก็ออกก่อนหยุดก่อน
อืม
ถ้ามีเงินยังมาเฮียนใหม่บอกเพิ่นนะ
เออ
ผู้
บอก
ใหญ่แล้วบ่ลูก
ผู้ผู้ผู้ใดนี่
เบิดสอง
ออกเบิดซองเลยบ่
ออกเบิดสองผู้น้อยก็
โอ้
มีมหนึ่งมหนึ่งก็ให้ออกผู้ใหญ่นี่มสี่แล้ว
โอ้ จบจบมสี่แล้วเนาะ
แม่นผู้ใหญ่นี่จบมสี่แล้ว
โอ้
แต่ก็บ่มีเงินเรียนเลยหยุดไว้ก่อนแล้วบัดแล้วจังเรียนต่อฮอดมเจ็ดใหม่จังซี้
เออ
โอ้หาเงินก่อนเนี่ยจึงเฮียนใหม่
นะ แม่น แม่นหาเงินก่อน
อื ม
แต่ก็เบิ่งก่อนว่าถ้าว่าได้ร่ำได้เรียนได้เงินสิก็สิได้มาเรียนต่อเลยก็สิบ่หยุดสิเด้
อืม อันเพิ่นไปหาเงินนี่สิไปหาทางใดเนาะ
ดน
พุ่นแหละไปพังไทยพุ่นแหละ
โอ
หาเงินอยู่ฝั่งไทย
เพราะว่า แม่นเพราะว่าได้เฮ็ดบัตรแล้ว
้ อื
ลูกชายก็
ม
เฮ็ดบัตรอยากไปพุ่นคือกันแหละ
ว่าทางเจ้าเด้บ่ได้ไปบ่
ไป ตัวเองก็ว่าอยากไปอยู่แต่ว่าลูกว่าให้อยู่ก่อน
โอ้
อยู่ก่อนแม่เอ้ยเดี๋ยวเฮาหา
โอ้ยแม่พักผ่อนก่อนเนาะ
แม่ลูกบ่ฟ้าวให้ไปหั้นนะลูกว่าเออเฮาอยู่ได้อีดอกบ่ต้องมานำกะยาตะกี้ว่าสิไปนำกันกับลูก
อืม
แต่ลูกว่าบ่บ่เฮาอยู่เองก็ได้อยู่บ่มากะ
อืม
อืม
ยาสินะ
โล
อันค่าอันน่ะเลิกลากับสามีนี่ได้จักปีแล้วนี่เจ้าน่ะ
สองปีปลายเลยแหละ
โอ้ได้สองปีปลายแล้ว
สองปีปลายแล้ว แต่ว่าเลิกมาก็สิแล้วแต่แกเมื่อก่อนก็เนาะอยู่ผู้เดียวแล้วก็ได้ไปไทยพุ่นจริงนะ
โอ้ แม่นหาก็มาแต่ไทยนี่บ่เจ้าน่ะ
มาได้สองเดือน
โอ
มาแล้วก็
้
อืม
ดำนาสิเด้มาแต่ไทยแล้วก็มาอยู่ดำไร่ดำนาก็ว่าสิถาลูกชายเนี่ยไปพร้อมกันอีก
เออๆๆ อืมๆ
ไปนำกันอีกเดี๋ยวลูกสาวได้อยู่ถ่าอยู่พุ่นอีก
เลย
พอดีก็หาก็มาเลยลูกชายก็บัตรหาก็ออกมื้อนี้แหละท่านได้เอาจ้ะท่านได้ไปเอาบัตรมา
อืม
ก็จังสิไปไหมก็สิเด้ แต่ว่าพังเบิ่งก่อน คันว่ามีเงินทำเงินเรียนก็สิบ่ได้ไป
อยู่ โอ
สิ้ได้อยู่
แบบหาเงินส่งตัวเรียนได้เพิ่นกันเนาะ
แม่นแม่น
คือทางแม่ก็เลิกลากับพ่อก็บ่มีเงินให้ลูกเนาะบัดนี้เนาะ
บ่มีเงินให้ลูกเฮาก็บ่ได้หาเด้เฮาก็โตผู้เดียวเด้บัดนี้คันสิหา
บ่ได้อันเลิกลากับผัวก็สองปีกว่าแล้วเนาะ
แม่นสองปีกว่า
ยังบ่ได้มีคนมาคบบ่
มันก็บ่ได้มีไผเด้ เฮาก็บ่ได้ค่อยคุยกับไผเนาะก็อยู่บ่ได้คบไผบ่ได้หยังไผที่นะ แต่ว่าก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละก็มีผู้เดียวผู้นี้แหละผู้สาวไลเว้านี่แหละ
คือว่า โอ้ข่าวนี่แหละเนาะ
โอ้ ทางเอฟ ซี ทางชาวไร่นี่เนาะ
แม่น
โอ
เพิ่นเป็นคนไทยบ่
้
แม่นเป็นคนไทย
เพิ่นอายุจักปีแล้วเพิ่นน่ะ
ก็ยังบ่ได้ถามอายุเพิ่นเด้
บ่เคยเคยเห็นอยู่บ่หน้าตาเพิ่น
หา บ่หาก็เห็นนำรูปนำสาวไลเอาให้เบิ่งคืนนี่แหละ
โอ
แต่เมื่อก่อนก็เคยเห็นก็สาวไลเอาให้เบิ่งก็เบิ่งแวบๆคเดียวบัดตะกี้ก็โทรทั้งเบอร์
้
เฮาบ่ได้โทรทั้งเพจทั้งหยังเฮาก็เลยบ่เห็นกัน
โดย
โอ
โดย
ลมทั้งเบอร์คุยทั้งเบอร์เพิ่นก็ว่าอู้ยเปลืองเงินหลาย
้
แม่นแม่น
เติมทีหนึ่งสองร้อยคุยแป๊บเดียว ไปซื้อมาเติมอีกสองร้อยไปซี้นะ
แม่น
โอ
แม่มันเป้ลืองเบื่อไทยกับลาวเนาะ
ก็ แม่นแป๊บเดียวเพิ่นว่าเติมทีหนึ่งเบิดเจ็ดแปดร้อยคุยยังบ่ทันจักหยังเพิ่นว่าซี้นะ
โอ้ยังบ่ทันเข้าใจยังเนาะ
แม่น
โอ
นี่ได้เพชรได้ได้เพิ่นบ่
้
เอาหาก็ได้คืนนี่หาก็ได้นำ
เออ
บัดนี้เจ้าน่ะหาก็ไปตั้งเพชร
สาวไล หาก็ตั้งเพจสาวไลเฮ็ดให้คืนนี้เลยเห็นเด้แล้วก็คุยกับเพิ่นคืนนี้เลย
โอ้
คือว่าเป็นแฟนกันบ่บัดนี้น่ะ
เพิ่นก็เว้าไปซั่นแหละเพิ่นก็ว่าตกลงคบเพิ่นก็ว่าคำเพิ่นมักเฮาเฮาก็มักเพิ่นเนาะ
เออ โดยแล้วแล้ว
อืม
มีมีมีข้อบ่ว่าสิตกลงปลงใจแบบใด
ก็มีอยู่ก็เพิ่นว่าเออซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ไกลกันก็เฮาก็ซื่อสัตย์กับเพิ่นเพิ่นก็ซื่อสัตย์กับเฮาเนาะ
อืมทางเพิ่นก็ได้มอบเงินอิหยังมาสิบ่แบบว่าให้เชื่อใจ
เฮาก็บ่ได้มีไผ แม่นได้ยินเพิ่นบอกนำสาวไลเพิ่นว่าแบบนั้น
โอ
เพิ่นว่าเพิ่
้
ส่งเงินส่งทองมาให้ก็เจ้าตกลงเป็นแฟนเพิ่น
นโอน แม่น แม่นหาก็ตกลงคืนนี้แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นโอนมาแล้วทางสาวไล
อืม
หาคุยกันนี่หากันได้คุยจักมื้อก็
สินะ โอ้ยคุยทางเบอร์ก็ยังบ่ได้เฮิงบ่ได้เนาะหาก็ คุยประมาณทิศนี่แหละคุยทางเบอร์แต่ว่า
โอ้หาก็คุยเท็ดหนึง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่นแต่ว่าคืนนี้โลดอันถ้าได้เพชรนี่สไลด์มาเฮ็ดให้คืนนี้โลดนะ
โดย
แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้โอนเงินมาให้มื้อนี้แต่ท่านได้เอาดอกเงินสไลด์ทำสไลด์พุ่นแหละเงินก็
อืม
ทำเพิ่นก็
น่ะเพิ่นสิมาหาอยู่เนาะตามเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิสิมาอยู่เพิ่นบอก
โอ้สิมาลิ้นนำอยู่เนาะ โอ
สิมาหันจักเดือนนี้ยังเพิ่น้ก็เว้าอยู่ดอกเดือนเพิ่นสิมาเฮาก็คนเว้าแล้วลืมเนาะ
โอ้
เว้าเพิ่นบอกมาแล้วก็ลืมหั้นนะแต่เพิ่นบอกชื่อเพิ่นแล้วก็ยังลืมได้เพิ่นบอกแล้วชื่อเพิ่นในนั้นนี่ก็ลืมแล้ว
อืม เออเป็นคนลืมเนาะ
เออ
โอ้ย
ชื่อก็ลืมแล้วเนาะ
ผู้สาวก็เป็นคน
บอก
ชื่อ
ลืมไว้พี่น้องเอ้ย
ชื่อก็จักว่าอยากห้องยากอยู่จักจังลืมแต่เนาะ
จักยังว่าก็บ่
หันชื่อหันชื่อนี่ชื่อคือเฮานี่คือสิบ่ยากเนาะ
แม่น
จักแล้วเราบ่เคยได้ยินเอิ้นกันเนาะเราบ่ได้เอิ้นกันดุมันก็ลืม
อืมแม่นแม่น
เออ
แล้วเนาะ
บางครั้งบางคราวเนาะ
เพราะว่ายังลมกันบ่โดนปานใดเนาะ
แม่นแม่นยังบ่
โอ
อ่าเพิ่นมีอายุแล้วเนาะ
้
ก็มีแล้วเฮาก็มีแล้วคือกันเนาะเพิ่นก็มีแล้วก็
เพิ่นก็เป็นพ่อห้างพ่อหมายบ่เพิ่นน่ะ
เพิ่นว่าพ่อไม้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเมียเพิ่นตาย
โอ้เมียเพิ่นเสียเนาะ
บ่ได้สมมุติว่าเจ้าสิไปอยู่นำเพิ่นบ่หรือจั่งใด
เอ้าเพิ่นก็เพิ่นให้อยู่พี่เพิ่นสิไปสิมาเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะ
อื ม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเที่ยวไปเที่ยวมาแบบมาเฮิงๆสองสามเดือนจังมาเทื่อนึงเพิ่นเว้าไปซี้ช้าเพิ่นเว้าหั้นนะ
โอ้
เฮาก็บ่ฮู้เนาะก็ถาเบิ่งนำกันพุ่นแหละจักเพิ่นสิมาบ่หรือบ่มานะ
ถ้ารุ่นพร้อมกันเนาะ
หารุ่นพร้อมกัน
แม่น
มีแต่ฟังเบิ่งเนาะ
เอ่อถ้าคำเพิ่นมาก็สิเห็นคือกันแหละ
เออ
คันว่าเพิ่นมาว่าจักเพิ่นสิมาหรือบ่นะ
โอ
ถือว่าใจเพิ่นนี่ก็เกิ้นร้อยอยู่ได้เนาะ เพราะว่าอ่าคบกันจะฮอดบ่อาทิตย์จะว่า
<laughs>
แม่นคบคุยทางเบอร์น่ะ
คบกันประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แม่นประมาณอาทิตย์หนึ่งคุยทางเบอร์น่ะแต่ก็คิดว่าเพิ่นสิบ่ได้ติดต่อมาเลยแหละ
อืม
แล้วเห็นเพิ่นติดต่อมาอีกเพิ่นว่าโอ้ยเงินเบิดหลายเพิ่นว่าแล้วให้สไลด์เฮ็ดเพชรเฮ็ดลายให้ว่าซี่หั้นนะ
อืมคุยกันจะได้สะดวกเนาะ
แม่นมาพอดีสไลด์หาก็เฮ็ดให้คืนนี้จังซี่เด้
โอ้ตะกี้นี่มีโทรศัพท์ใช้อยู่หักแต่ว่าบ่ได้ตั้งเฟซซื่อๆเนาะ
อืม
แม่น
มีแต่เบอร์นะเนาะ
โอ้
มีแต่เบอร์ตะกี้เพิ่นก็
คุยทางเบอร์มันอยากเปลืองเด้
โอ
อืม้ แต่บัดนี้เพิ่นให้สไลด์
แม่นความลาวและโทรมาบัดเทื่อเบิดเทื่อหกเจ็ดร้อยเนาะ
บ่ไหวเลยเนาะ
เบิดเงินหลายเพิ่นว่าเบิดเงินหลายให้สไลด์มาเฮ็ดให้เมื่อคืนนี่นะเฮ็ดได้ใดก็เฮ็ดเพิ่นว่าแล้วก็จังโทรได้สินะตกลงเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่เฮิงแล้วเพิ่นว่า ให้เฮาตกลงกับเพิ่นตกลงก็ตกลงเฮาว่าเฮาก็บ่ได้มีไผอยู่แล้วเนาะ
โอ
เฮาบ่มีไผเพิ่นคุยว่าตกลงเฮาก็ตกลงเลยสินะ
้
ถ้าเฮามีคนอื่นยังเฮาสิตัดสินใจยากเนาะเฮาก็อยู่ผู้เดียว
เออบ่เคยมีไผเนาะ ก็เลยตกลงเลย
มีแต่
<laughs> ก็เลยตกลง
ตกลงคบกันไปเบิ่งเนาะไปก่อน
โอ
เฮาบ่เคยมีไผกันที่คบคบไปเบิ่งก็เฮาก็ยังบ่ได้เคยมีไผเฮาเฮาก็ตกลงนำเพิ่นซะจริงนะ
้
อืม
ตกลงในนั้นนี่เพิ่นก็ว่าเออเพิ่นก็ตกลงช่วยเหลือเฮาเลยทีนี้
โอ้
เพิ่นก็ว่าฝากเงินมาให้เลย
ก็ศึกษากันไปนำเนาะ
แม่นก็เบิ่งกันไป้ก่อนเฮาตกลงเพิ่นก็บ่ได้มาเดี๋ยวนี้ดอกเนาะ
โอ เบิ่งกันไปก่อน โอ้
แม่น
เพิ่น <laughs> ลางเทื่อเพิ่นเปลี่ยนใจไปหาผู้ใหม่ก็มีเฮาก็บ่ฮู้คือกัน้นะ
โอ ก็อยู่อยู่ไกลกันอยู่เนาะ
แม่น
เนาะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเฮาก็ยังบ่จักนำเพิ่นคือกันเนาะ
<laughs>
เลย
อ่าเพิ่นก็คือ
ก็พังไปก่อนเพิ่นก็เนาะ
แม่น
เพิ่นก็คือสิเว้าความจริงนั่นแหละเนาะเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นก็บ่ตั๋วหรอก
เพิ่นก็ต่าง
ผู้ใหญ่เลยเนาะ
ว่า
ต่างไผก็ต่างมีอายุหมดแหละเนาะ
แม่นแม่นเฮาก็
<laughs>
ก็บ่เว้ากันหลายเนาะ
มีอายุแล้วนะ
เคยมีครอบมีครัวเลยเนาะ
แม่นเคยมีครอบมีครัวเว้าเข้าใจกันนะก็คือสิเข้าใจกันเนาะ
แม่นแม่น
อืม
แม่น
บ่คือกับอันน่ะเว้ากับผู้แสกผู้สาว
สามสิบเก้าเนาะอายุเจ้าเนาะ
สามสิบเก้า
นะมันยากยากเนาะ
แม่น
เฮาว่ารับเพิ่นได้เพิ่นว่ารับเราได้ก็
เออก็ <laughs> เฮาก็บ่ได้คุยกันหลายนะ
โอเคแล้วเนาะส่ำนี้แหละ แม่น
อืม
คันคือเฮาก็ยังเป็นวัยรุ่นยังว่าเฮายังสิหาเลือกหั้นนะ
อืม แม่น
มาเบิ่งเฮาก็เฒ่าแล้วเฮาก็คือสิบ่มีสิทธิ์เลือกปานใดดอก
บ่บ่มีสิทธิ์เนาะ
ก็เลยก็เลยตก
พี่น้องเอ้ย
<laughs>
แม่นความสาวทาเพิ่นว่าแล้วเนาะสาวบุญมาเนาะ
ก็เลยว่าเออ
แม่น แม่นความเพิ่นเว้าหั้น
เฮ็ดจั่งใด
ถ้าสมมุติว่าบ่บ่มีครอบมีครัวก็ไผสิพาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
แหละ
นั่นแหละอันนี้ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดพาเฮ็ดพาสร้างหั้นนะครอบครัวเฮา
อื
โอ
ม
เป็นอยู่แนวใด้เพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาสร้างให้มันดีกว่าเก่าเพิ่นบอก
เลย
อืม
ก็เลยเออเพิ่นคุยมาแบบนั้นเฮาก็
ของเฮาก็ใหญ่เพิ่นก็ใหญ่เนาะ
ตกลง
อืม
เว้ากันมันก็สิบ่ยากปานใดคือ
อืม
ก็เลย
ว่าหั้นแหละ
นั่นแหละ
คนใหญ่เว้ากัน
อืม ก็เลยตกลงง่ายๆเลยนะแบบ
อืม
คือว่าแหละเนาะ คันเลือกไปกับโตกับแกซำนี้แหละ
อืม
ทั้งเจ้านี่บ่ได้เคยมีผัวได้เนาะแต่แต่มีแต่พ่อของลูกนี่แหละเนาะ
มีแต่ผู้เดียวนี่แหละมีผู้เดียวนี่ก็คือว่าแหละ
อืม อืม
บ่ได้ลมบ่ได้ลิ้นนะเพิ่นมาขอเลยเด้
อ่
โอ
บอกเลยก็
้เอาผู้
า
เอาเลยคือกัน
นี้ก็เพิ่นมาขอเลยนี่ก็
ผู้นี้ก็ ผู้นี้ก็กะว่าประมาณนั้นแหละ
ก็เอาประมาณนั้นคือกันสิแบบเดียวกันเลยนะประเภท
<laughs> เออ
ประเภทแบบเดียวกันเลยเด้แต่ผู้ก่อนก็บ่ได้ลมบ่ได้หยังอะนะ
คือเพิ่นว่านั่นแหละเนาะเอาแบบใดก็เคยเอาแบบนั้นนะ
อันนี้แบบ แม่น
แหกแหกแหกมานแล้
แม่นแม่น
<laughs> แหกบาน
ว
แม่น
<laughs> มีแต่แบบว่าเราก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะ
อ่า เออ
บ่
ผู้ก่อน
จะมาขอเพิ่น
ซักซ้าเสียเวลาว่าซั่นซะ
ก็คือกัน
แม่น
เนาะ
แม่นผู้ก่อนก็แบบว่าเพิ่นมาคุยทั้งพ่อทั้งแม่แหละก็ลงไปให้ไปหน้าทั้งพ่อทั้งแม่ก็เอาเจ้านายลงไปก็ขอก็เอาเลยตกลงเลย
อืมทหารบ่เพิ่นเป็นทหารเนาะ
เพิ่นเป็นทหารผู้ก่อนก็แต่ผู้นี้เพิ่นก็ว่าราชการหันจักราชการอยู่
โอ้ โอ
โอ้เห็นนี่แหกมาเห็นบ่
เพิ่นเฮ็ดอิหยัง
้
ล่ะ
เพิ่นก็มีอาชีพ
ก็เลย
อ่าดีดีใจนำเนาะ
เฮ็ดเวียกราชการคือกันเนาะผู้นี้ก็เนาะ
เลย
โอ
เพิ่นก็ว่าราชการคือกันอันนี้ก็แต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเพิ่นบอกมาแต่ว่าราชการ
้
ราชการ
ราชการเนาะ
แม่น
แม่นก็ดีแล้วเนาะแบบเป็นคนของรัฐ
แต่ก็ผู้นี้ก็ตกลงง่ายๆคือกันนะตามเพิ่นว่าเลยหั้นนะแบบ
อืม
ทิดเดียวจวดเลย
<laughs>
ว่าให้เพิ่นหัวกัน
ว้าวคิดเดียวเลยตกลงเลยติ
แต่ว่าแต่ว่ามื้อ
แฮงว่าแฮงอันใจร้อนกว่าวัยรุ่นอีกเนาะ
ใจฮ้อนก็
โอ้ยเฒ่าแฮงไงเฒ่าแฮงไวกว่าปะ
ทางผู้สาวก็ใจฮ้อนกว่าวัยรุ่นคือกัน
โอ้
แม่น
หลับเลยว่าซั่น
หลับเลยหลับ
บ่ได้ปรึกษาไผอีกบ่
บ่
บ่ได้ปรึกษาไผอีก
พี่น้องเอ้ยเนาะ
รับเลยเพิ่นเว้าตกลงคืนนี้ก็รับคืนนี้เลยสินะ
เออ
เพิ่นเว้ามาแล้วก็รับเลยก็เลยบ่ได้เว้ากับไผสิ
ผู้สาวก็ใจเกินร้อยคือกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย
<laughs> ผู้บ่าวก็ใจเกินร้อยผู้สาวก็ใจเกินร้อยเนาะห่วยมันบะบาทเดียวแล้วเลยวะ
แม่น
<laughs>
ต้องเว้ายาว
เคย
ต้องเว้ายาวเนาะ
บ่ บ่ต้องเอายาวบ่ต้องเสียเวลาอีกเนาะอ่าฮักจริงหวังแต่งเนาะ
แม่น อืม
อืมเรื่องสินสอดเพิ่นว่าล่ะบ่
แม่นแม่น ว่าแล้วตาม
เท่าใดเนาะขออนุญาตถามเพิ่นก่อน
ก็บ่แพงอะเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างกับเฮาเฮาก็บ่สำคัญปานใดนะเรื่องสินสอดนะเท่าใดก็แล้วแต่ทำได้ทำมีว่ากับเพิ่นว่ายี่สิบห้าหรือว่า
อื ม และ สหาล้านนี้
อืม
ยี่สิบห้าล้านหรือยี่สิบล้าน
หาล้านกีบเนาะ
สหาล้านกีบพี่น้องเอ้ยถ้าเป็น
แม่น
อืม
เงินไทยก็ ประมาณบ่ฮอดห้าหมื่นเนาะ
แต่ แต่เฮาก็บอกว่าคันอยากเฮ็ดอยากสร้างเฮาก็บ่สำคัญปานใดเรื่องขะดองหั้นนะ
แม่น
อืมแม่นๆ
เฮาบอกเพิ่นจั่งซี้
โอ้
บ่สำคัญดอกว่าถ้าว่าเฮาเฮ็ดเฮาสร้างอิหยังก็ขึ้นกับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิรับผิดชอบซี้หั้นเด้
อยู่
ความเฮ็ดความสร้างของเพิ่นเฮาก็เลยเฮาก็บ่เว้าแพงหั้นนะ
มีแต่รอรุ่นเพิ่นสิมาแต่งตอนใดบัด
โอ้ ขอเพียงแต่หักแพงกันละพอเนาะ
เออ
แม่นฮักแพง
เอ
แม่นแม่น
กันก็พอ
อ
แม่นกระดองก็บ่สำคัญดอกฮักแพงอยากเฮ็ดอยากสร้างอิหยังก็
เออกระดองบ่สำคัญเนาะ แม่นหักแพง
เบิ่งแยงเฮาหั้นแหละเนาะ
พอสิหั้นนะ แม่นแม่น
ถ้าเพิ่นสิเอาไปไทยนี่เพิ่นบ่ได้ไปเนาะบ่เอาไปเนาะ
เออเพิ่นก็ว่าให้อยู่เพิ่นน่ะ
มาพี่น้องเอ้ยธรรมดาแซวผู้สาวเนาะ
เดี๋ยวคนไกลทางเนาะมันไกลทาง
สาววัยรุ่น
แม่นเพิ่นไกลทาง
เด้ไกล ไกลทางเพิ่นก็เลยแซว
ก็ เอ่อเพิ่นก็แซวแหน่จักหน้อย
แซวเนาะ
แม่น
แม่น
อืมกลายไปกลายมาเนาะ
เออ
คือ
เพื่อนเพิ่นก็
สาวก็หน้าตาดีจักแซวเด้อ
ทางเจ้านี่มาอยู่เฮือนอ้ายเนาะ
แม่นมาอยู่เฮือนอ้าย
อ่า
แล้วก็มาเมียนคือเว้าแหละเมียนเฮือนอ้ายเพิ่นให้มาเมียนให้เพิ่น
หัวเพิ่นก็สิเพแล้วเด้สิพังเบิดเลย
แม่นแม่นยังสิได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังอยู่
อ่า
เฮ็ดสิหยังซื้อน้ำมักจับซื้อหยังมาอ้อมรั้วเด้ก็ห้องน้ำก็คือยังบ่มีคือว่าแหละ
อันนี้ก็เว้าถึงความรักของเพิ่นเนาะก็อ่าให้เพิ่นสมหวังเนาะกับความรักในครั้งนี้เนาะฮักอ่ารักครั้งใหม่เนาะว่าง่ายๆเนาะนั่นแหละสิขอตัวกลับก่อนเด้อโดยสบายดี
เออ เจ้าสบายดี เจ้าขอบใจ เจ้าพี่น้องเนาะหรือว่าการทักถามข่าวคราวจากสาวทานะเนาะถือว่าตอนนี้เพิ่นก็มีคู่ฮักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเพิ่นมีคู่ฮักทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเพิ่นก็คนมีอายุแด่แล้วก็ทางคู่ฮักที่เพิ่นกำลังคบหากันอยู่ตอนนี้ก็ก็มีอายุคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ถ้าว่าเพิ่นว่า ทางผู้บ่าวเพิ่นก็เฮ็ดราชการเป็นราชการเนาะแต่ว่าบ่ทันเฮ็ดเกี่ยวกับหยังบ่ทันรู้เนาะพี่น้องเอ้ยนั่นบ่เสิร์ชก็สิได้ส่ำนี้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าแล้วก็ขออวยพรใส่ให้มายัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามบ่เสือทุกทุกท่านเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะฉะนั้นบ่าวเสิร์ชก็สิได้ลาได้พี่น้องเอ้ยเนาะฉะนั้นขอกล่าวคำว่าสบายดี